ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบทาน ตับห่าน ซูชิบุฟเฟ่ข้าวน้อยๆนะครับ กับอีกหนึ่งทางเลือก บอกได้เลยว่าคุ้มมากคุ้มสุดๆนะครับ เสิร์ฟกันแบบนี้ข้าว 10 กรัมนะครับ ย้ำข้าว 10 กรัม บุฟเฟ่ราคา 999 เน็ต บวก VAT 7% 1,070 บาท ไฮไลท์ signature ก็เป็นตับห่านโฮตาเตะ นะครับ เนื้อวากิวปลาไหล ปลาฮามาจิหลากหลายเติมไม่อั้น อยากให้ลองกันนะครับ ที่นี่ที่เดียว 2 แบรนด์อารุยซูชิไฮโซซูชิ คิดว่า อยากลองตับห่าน แวะมาครับ